ญาญ่าแจกขนมให้เด็กๆจำนวนหนึ่ง ถ้าแจกขนมให้เด็กๆคนละ 7 ชิ้น ขนมจะไม่พอแจกขาดไป 20 ชิ้น แต่ถ้ายาย่าแจกขนมให้เด็กๆคนละ 3 ชิ้น ขนมจะหมดพอดี จงหาว่ายาย่าเตรียมขนมมากี่ชิ้น โอเค โจทย์ข้อนี้มีการแบ่งของนะครับ ซึ่งแบ่งของเนี่ยจะบอกว่าไม่พอดีก็ไม่ได้ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยมีคำว่าขนมจะหมดพอดีด้วยนะครับ มีคำว่าขนมจะหมดพอดีด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่ามันอยู่ในเรื่องราวของการแบ่งของไม่พอดี ถ้าใครที่ดูคลิปครูมาก่อนหน้านี้นะครับ คุณครูจะมีแพทเทิร์น2บรรทัดอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์คำพูดต่างๆนะครับ ในโจทย์ แล้วเอามาลองมาเขียนเป็น2บรรทัดนั้นสิว่ามันจะได้ไหมนะครับ โอเค บรรทัดแรกนะครับ หรือข้อมูลแรกเขาบอกว่าอะไรถ้ายาย่าแจกขนมให้เด็กๆนะครับ คนละ 7 ชิ้นก็เขียนคนละ 7 ชิ้นก่อน คนละ 7 นะครับ คนละ 7 ชิ้น คนละ 7 ชิ้น เรารู้จำนวนเด็กหรือเปล่าครับ จากโจทย์ข้อนี้ เราไม่รู้จำนวนเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นคูณจำนวนเด็กอันนี้คุณครูเขียนโยงมาให้นิดนึง อันนี้เป็นจำนวนเด็กนะครับ เรายังไม่รู้จำนวนเด็กเนาะ ก็สมมุติว่ามีเด็ก 10 คนอย่างเงี้ยครับ7คูณ10 ก็แสดงว่ามีขนม 70 ชิ้น อันนี้เขาอยากรู้ว่ามีขนมกี่ชิ้นถูกไหม คราวนี้เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อยาย่าแบ่งขนมให้เด็กๆคนละ 7 ชิ้นจะเกิดอะไร ขนมไม่พอแจก โอ้แสดงว่าจำนวนเด็กเนี่ยมีเยอะเนาะเขาเรียกว่าไงจำนวนเด็กคือแจกให้คนละตั้ง 7 ชิ้นน่ะ ขนมมันเลยไม่พอพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ คราวนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขนมไม่พอแจก เกิดเหตุการณ์ขาดเนาะ เราก็เขียนคำว่าขาด ขาดเท่าไหร่ ขาด 20 โอเค เริ่มคุณใครดูคลิป ลักษณะการทำโจทย์ลักษณะนี้มานะครับ เราได้1บรรทัดละ เห็นไหมครึ่งหนึ่งครึ่งทางแล้วนะครับ แจกคนละ 7 เกิดเหตุการณ์ขาดนะครับ แจกคนละ 7 เกิดเหตุการณ์ขาด ต่อมาคือยาย่าก็เลยเปลี่ยนใหม่เนาะ เพราะว่ามันขาดไปตั้ง 20 ชิ้น มันไม่พอกันใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนใหม่ ลดลงมานิดนึงซิ คือแจกขนมให้เด็กๆ เป็นคนละ 3 ชิ้นพอนะครับ เป็นคนละ 3 ชิ้นพอ คนละ 3 ชิ้น เพราะว่า 7 ชิ้นมันมากไป แล้วมันไม่พอ มันเขาเรียกว่าแต่ละคนได้มากไปเนาะ ก็ลดลงมาเหลือแค่คนละ 3 ชิ้นนะครับจำนวนเด็กยังเท่าเดิมอยู่นะครับ รอบนี้เกิดเหตุการณ์อะไร เมื่อแจกให้เด็กๆคนละ 3 ชิ้นนะครับ ขนมจะหมดพอดี หมดพอดีก็แสดงว่ามันเหลือนะ แต่เหลืออะไรครับ เหลือ0หมดพอดีก็คือเหลือ0มันยังคงเข้าคอนเซปต์ เหลือกับขาดขาดกับเหลือของเราเหมือนเดิมถูกไหมครับยังคงเข้าคอนเซปต์เราเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอ่านคำถามปุ๊บนะครับแล้วนักเรียนพบว่าในตัวคำถามเนี่ยมีการแบ่งสิ่งของกันนะครับคืออ่านแล้วเอ้ยมันเป็นการแบ่งของกันนี่นะรอบแรกเนี่ยให้คนละ7รอบที่2ให้คนละ3แต่รอบแรกเนี่ยมันไม่พอนะมันขาดไป20เอ้ยรอบที่2เนี่ยแบ่งคนละ3ปุ๊บเฮ้ยมันหมดพอดี มันหมดพอดีก็แสดงว่ามันเหลือ0แสดงว่ามีขาดกับเหลือเหมือนเดิมคือเหมือนตรงตามคอนเซ็ปต์ที่เราฝึกกันมาหรือว่าที่เราเรียนรู้กันมานะครับโอเคถ้าเกิดมีคำว่าเหลือนะครับ แล้วก็มีคำว่า ขาดนะครับเหลือกับขาดเนาะถ้ามีคำว่าเหลือและคำว่าขาดนะครับ เดี๋ยวนะคุณครู โอเคถ้ามีคำว่าเหลือและคำว่าขาด เราจะนำ2ตัวเลขนี้ที่เป็นเหลือกับขาดเนี่ยมาบวกกันนะครับมาบวกกันก็ มาบวกกันนะครับก็จะได้20นะครับได้20และเราจะมาหาผลต่างนะครับ ผลต่างของการแบ่ง2รอบนะครับคนละ7กับคนละ3มันต่างกันเท่าไหร่ล่ะ3ละ4 5 6 7ก็คือต่างกัน4ใช่ไหมครับ ผลต่างก็ต่างกัน4เราจะได้ตัวเลขมา2ตัวครับ ได้ตัวเลขมา2ตัวไอ้ตัวเลข2ตัวนี้ให้นำมาหารกันนะครับคอนเซ็ปต์ของเรานะให้นำมาหารกัน20หารด้วย4ก็คือนำตัวเลขฝั่งนี้นะครับเอามาหารฝั่งนี้นะ ก็ได้4คูณ5 20เนาะได้5ตัวเลข5ของเราอะครับจะเป็น จำนวนเด็กทันที นะครับจะเป็นจำนวนเด็กทันที อ่ะมาดูกันว่าแต่ข้อนี้ไม่ได้ถามจำนวนเด็กเนาะถ้าเกิดถามจำนวนเด็กเนี่ยนักเรียนก็ตอบได้เลยว่า มีเด็กทั้งหมด5คนแต่ข้อนี้ไม่ได้ถามจำนวนเด็กเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาหาจำนวนขนมนะครับเดี๋ยวคุณครูจะลองเอามาแทนทั้ง2ประโยคเลยว่ามันเป็นจริงตามที่เรา มันเป็นจริงตามเงื่อนไขในโจทย์หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวคุณครูแบ่งพื้นที่หน่อย เอากรณีนี้ก่อนมองง่ายนะครับนี่กรณีนี้ก็คือแบ่งคนละ3ชิ้น ขนมหมดพอดีเพราะฉะนั้นมีขนมกี่ชิ้นคนละ3มีเด็กเนี่ยนี่คือจำนวนเด็กนะคุณครูมาไว้แล้วนะครับ มีเด็ก5คนนะครับมีเด็ก5จำนวนเด็กเนาะมีเด็ก5คนคนละ3 5 35แสดงว่า ขนมอะครับ ขนมก็ต้องมีเท่าไหร่ครับ15ชิ้นถูกไหม ขนมก็จะมี15ชิ้นเนาะเดี๋ยวเอาลงมานิดนึง ชึบขนมมี15ชิ้นโอเคอันนี้ไฮไลท์ว่าเป็นคำตอบของเราก่อนนะครับรอบที่1โอเคคราวนี้เราอยากจะลองมาเช็คดูว่าเอ๊ะไอขนม มี15ชิ้นเนี่ยในรอบที่เราแบ่งคนละ7เนี่ยมันขาด20จริงไหมนะครับถ้าแบ่งคนละ7ซึ่งจำนวนเด็กยังคงเท่าเดิมคือ5เท่าเดิม7คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ7คูณ5 35 ต้องใช้ขนมถึง 35 ชิ้น แต่เรามีขนมแค่ 15 ชิ้น เพราะฉะนั้นขนมพอไหมเนี่ย ขนมเรามี 15 ชิ้น แต่ถ้าเราแบ่งให้เด็กคนละ 7 ซึ่งเด็กมี 5 คน มันต้องใช้ขนมถึง 35 ชิ้น มันก็เลยไม่พอ มันขาดไป 20 นั่นเองนะครับ ตรงกับโจทย์เป๊ะเลย ถูกไหม มันขาดไป 20 นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้า7คูณ5มัน 35 เนาะ 35 ก็เลยขาดไป 20 นะครับ เพราะว่า 20 บวก 15 ก็จะเป็น 35 นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพูดเยอะๆ เดี๋ยวจะงง ก็ถือว่าถ้านักเรียนอ่านโจทย์แล้วนะครับ แล้วชัดเจนว่ามันมีการแบ่งสิ่งของกันนะครับ มีเจอเหลือเจอขาดนะครับ เจอขาดเจอเหลือ เจอเหลือเจอขาดก็แล้วแต่นะครับ หรือเจอเหลือกับเหลือก็ตามนะครับ คุณครูเคยทำคลิปเฉลยที่เป็นเจอเหลือกับเหลือแล้วด้วยนะครับ ก็คือสามารถใช้คอนเซปต์นี้ได้นะครับ ถ้าเจอเหลือกับขาดให้เอามาบวกกัน และไอการแบ่ง2รอบนี้ให้หาผลต่างมันนะครับ ว่ามันต่างกันเท่าไหร่ แล้วเอานำ2เลขมาหารกันจะเป็นจำนวนคนนะครับ แต่ถ้าเป็นเหลือกับเหลือนะครับ ให้นำ2เลขนี้มาลบกันนะครับ หาผลต่าง หรือเป็นขาดกับขาดก็ตามให้เอา2เลขนี้มาลบกันนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ลดเขาเรียกว่าลดขั้นตอนในการคำนวณได้นะครับ หรือบางคนถ้าถนัดสร้างสมการแล้วดีอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเอ้ยรู้สึกว่าข้อนี้คุณครูคิดแบบนี้แล้วผมไม่เข้าใจเลยผมสร้างสมการถนัดกว่าแบบนั้นดีอยู่แล้วครับ อันนี้ให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกับว่าโจทย์ข้อหนึ่งอะครับปลายทางเราคือคำตอบอะว่าขนมมันต้องมี15ชิ้นอะ แต่จุดเริ่มต้นของเราคือคำถามถูกไหม แล้วเราต้องการไป15ชิ้นเนี้ยบางคนจะไปทางไหนได้หมดครับ ได้หมดเลยสร้างสมการนั้นดีอยู่แล้วแล้วครูแนะนำด้วยนะครับการสร้างสมการเป็นวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมด้วยเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นการเสนอมุมมองใหม่ๆว่าเฮ้ยมันคิดแบบนี้ได้นะหรือถ้าใครเห็นโจทย์หรือว่าลองออกแบบโจทย์ดูว่าเฮ้ยจะลองใช้วิธีนี้ดูซิถ้าโจทย์มีการแบ่งของลองสร้างคำถามขึ้นมาสนุกๆแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่ามาโพสต์หรือส่งมาถามคุณครูก็ได้ครับว่าโจทย์ลักษณะแบบนี้เราสามารถใช้กระบวนการนี้ได้หรือเปล่าก็มาช่วยกันวิเคราะห์ออกแบบกันมันก็จะเกิดการเรียนรู้เกิดการ สร้างความเข้าใจมากขึ้นนะครับเราจะได้ตกผลึกในเรื่องนั้นๆได้มากขึ้นด้วยนะครับโอเคเนาะก็จุดประสงค์คืออยากให้ เป็นพื้นที่การเรียนรู้นะครับให้ได้เรียนรู้กันจริงๆว่า ในแต่ละข้อของคำถามคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ต้องไปยึดติดวิธีใดวิธีหนึ่งมันสามารถออกแบบหลากหลายได้นะครับในยุคสมัยใหม่ของเราเผื่อจะได้มีเด็กๆนะครับที่ เรียกว่าเรียนรู้มากๆแล้วก็เกิดการเป็นสร้างเป็นทฤษฎีของตัวเองหรือว่าเกิดนิวตันคนที่2เกิดไอน์สไตน์คนที่2เกิดอริสโตเติลเกิดนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์ ขึ้นใหม่ในยุคสมัยของเราได้ถ้าเกิดมีการที่ ตกผลึกความรู้มากขึ้นนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ